ครับคุณแม่และตอนนี้ผมก็อยู่กับ คาร์ซีท Ailebebe Kurutto R The First Two นะครับคุณแม่ตัวนี้เป็น model year ปี 2023 นะครับ model year ปี 2023 นี่จะมีอยู่ 2 สีนะครับคุณแม่ก็คือสีเบจก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสีดำสีดำนี่ก็จะออกเป็นแนวแบบว่าสีดำสนิทเลยนะครับ ตัวปี 2022 ตัว texture นะครับ จะเป็นแถบออกสี เทาๆนะครับ แต่ถ้ามาเป็นตัว model year ปี 2023 แล้วเนี่ย ก็จะออกเป็นสีดำสนิททั้งหมดเลยนะฮะ หลังคาก็ ดำสนิททั้งหมดลักษณะนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสีเบจนะครับ สีเบจก็จะเป็นสี signature ของ model year ปี 2023 นะครับ จะไม่มีอยู่ใน model year ปี 2022 นะครับ ตัวนี้ก็ หรูหรานะครับ ตัวนี้ก็ดูสวยงามสว่างตาดีนะครับอันนี้ก็ เทียบให้เห็นชัดๆเลยนะครับผมว่า Kurutto R The First Two Model Year ปี 2023 นะครับ ทั้ง 2 สีนะครับ ทั้งสีเบจนะฮะสีดำก็หรูขึ้นมามากเลยทีเดียวนะฮะ จะเป็นตัวนี้นะครับนะสีเบจก็สว่างตาขึ้นมานะครับ 2 สี 2 สไตล์ครับ ตัวนี้ก็ หรูหรานะครับ ตัวนี้ก็ดูสวยงามสว่างตาดีนะครับ